ก็เอ็นเจลวงขอสวนขึ้นไปไงผมสวนไง โอเคทุกคนมาทำการมาต่อรอบสามกันดีกว่าทุกคนมารอบนี้คือผมทำการสู้กับนักกล้าทุกคนสถานที่กิวที่ยังไม่สู้เดือนนี้เนี่ยก็รอต่อเดือนหน้านะทุกคนมาเลยเลยกันฮะนักกล้าของมีหมดแปดคนนะคนไหนดีล่ะคนแรกอนาถเลยเลยกันมามาในความสมัครกิจของเปิดก่อนฮะทุกคนก็มาฮะฟุยฮาเกียตกเขาสุดยอดด้วยไง
Okay.
ครับแค้นแค้นใจเลยฮะทุกคนที่ผมสุ่มแล้วไม่ได้นะโอเคฮะหนึ่งล้านเก้าแสน damage ฮะทุกคน แบ็คโฮเตะนี่ไงหนึ่งทีไม่เข้าเลยก็มานาไทเกอร์ต่อยหัวหน้าตัวเองฮะทุกคนแล้วก็เนี่ยกระแทกหัวหน้าตัวเองไม่ไง ไม่เข้าเลยนะก็จะเหลืออันรอจากซูเปอร์ดาชายผมฮะใส่ดาลอยอีกครั้งข้ามปังเป็นไงสามหมื่นหก damage ฮะไม่เข้าเหมือนเดิมแล้วก็พุ่งชน ปังเรียบร้อยเป็นไงล่ะน้ำเมาฮะแล้วก็ก้อยเจ๊ขังรวมนี่แหละหมาเด็กของเรา ปังเป็นไงหกแสนแปดหมื่น damage ทุกคนเกือบตายแล้วครึ่งหลอดเหมือนกันแล้วก็คิบิพารามาจากเกโลเกโล อืมเป็นไงล่ะสามแสน damage ทุกคนแล้วก็จัสตินแคร์ไหมอ๋อไฟฟ้าระเบิดก่อนเนาะจากเอ็นโกพามา จัสตินแคร์ใส่ฮะ ยิงไฟฟ้ามาอีกทีนึงเหรอโอ้โหให้ทำอบรับมาฮะเพิ่มเกาะเนาะ สงครามเราผู้ชนปังเป็นไงล่ะเฮ้ยก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ย damage เท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทันฮะ นาชาต่อยมาฮะสองทีแต่ยังไม่ตายทุกคนแล้วก็ต่อยขึ้นไป นี่ไงหมัดธรรมดาตายทุกคนเนาะเอาหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตีธรรมดาใส่หลบได้ด้วย นี่ไงแล้วหมัดนี่ไง เกาะแตกฮะทุกคนเราดูรอบต่อไปเนาะฮาสมากิซานตีมาฮะทุกคนชิดปัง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 เป็นไงล่ะสาระหด damage ฮะตาสองตัวเนาะก็กระแทกนาวเซรัส นี่ฮะกระแทกใส่หน้าก็จะเหลืออันลอยต่อฮะ วิธีนี่โต้มเป็นไงล่ะอืมหมัดนางฟ้าหน่อยนี่หมัดนางฟ้านี่ฮะทุกคนเกือบตายเหมือนกันเนี่ยอันทอมาเตอร์อ่ะเอามาเล่นไปฮะก็มันกดว่ายิงมาสองตัวเนาะแล้วเราต้องหามันดูนะฮะทุกคนก็ทำการใส่นี่เลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บโอเคฮะหนึ่งล้าน damage เขาเกือบตายนะก็เอนเจนทะลวงตึ๊บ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 ปังเป็นไงล่ะแล้วก่อซาตายซะเถอะไม่ปังเป็นไงล่ะจะชนะไหมนะโอเคชนะฮะทุกคนงื้อชนะได้ไงไม่รู้นะโอ้โห โอ้โหไม่ขอสุดจังเลยอ่ะพี่ บ้าลุยคุณมีแมวน้ำด้วยกันนะเดือนนี้ใครที่ไม่เอาได้ออกคลิปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดือนหน้าไว้เจอกันฮะทุกคนเขาเปิดมาก่อนเลยเหรอโอ้โหเขาจะยอดด้วยอือหือ ตายสามแล้วก็ตายหนึ่งฮะทุกคน เอืออือหือเฮ้ยยังไม่ตายเหรอจู่จะบ้าข้างไปฮะทุกคนโอ้สิบสามล้าน damage ฮะ แล้วก็ Heavy Tank ก็จะตายเหมือนกันก็จะลวงขอสวนขึ้นไปไงผมสวนไง นี่ผมสวนเสร็จด้วยไม่เข้าเลยพอมาปุ๊บแน่นอน มันมีขนมันล่มมาฮะเรียบร้อยฮะสับตายแน่นอนฮะแบบนี้ ซูเปอร์มาชิวของอาเชล่ามา หุย เขายอดด้วยเหรอเฮ้ยทำไม เฮ้ยเขาเรียกมานาวเรื่องเนี่ยโอ้สามนางของด้วงไม่น่ามีแล้วนี่แต่ถ้าเกิดว่ามีคือคนที่เรียกมานานมากโอเคทุกคนนะเดี๋ยวไว้ได้โทรศัพท์ใหม่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมทำการอัดรวมเลยแล้วกันนะแบบท้าสู้ทุกคนนะผมมีโทรศัพท์ใหม่นะคือโทรศัพท์ผมใช้มาห้าปีนะผมอัดได้แค่นี้แหละฮะทุกคนงั้นนี่ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราของหน้ากิวเจอกันฮะ